ได้จัดงานในวันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าที่หลัก เปิดใจและร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ในเชิงวิชาการสงขลานครินทร์กับผมก็ถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านรอง
ที่น้ำมันรั่วเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม เดือนที่แล้ว ที่เกิดกับพี่น้องประชาชนและสิ่งแวดล้อมตลอดจนวิธีการที่เราหาอาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับ ที่จังหวัดระยองในขณะนี้ซึ่งเป็นสถาบันวิชาการที่มีบทบาทเกี่ยวกับทะเลและชายฝั่ง กับผมในฐานะตัวแทนของเจ้าของบ้าน
เชิญท่านรองอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ ทีฆสกุลมอบ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต
การพูดเลยนะคะ ท่านที่สองนะคะ คุณจินตวดีพิทยเมธามันและเรื่องสงขลาบ้านเราเนี่ยมีความครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นนะคะกรุงเทพเลยทีเดียว ส่วนท่านสุดท้ายนะคะ ภาษาฝรั่งบอกว่า
ประเทศไทยของเราไม่ได้เพียงมีแค่นะครับไม่ได้มีเพียงแค่เมื่อไหร่ มันเคยเข้ามายับยับดีเมื่อหลายปีก่อนที่สตริงพระ ไปเริ่ม ภัยคุกคามตัวนี้นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยผมมีนะครับผู้แทนเราจะฝากประเทศไว้ให้กับองค์กรตรงนี้หรือไม่อย่างไรนะครับไปร่วมพิธีสวนสนามทางเรือที่ออสเตรเลียนะครับ ป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันนะครับนี่คือจุดเกิดเหตุที่นะครับเสม็ดนะครับ วันละ12 ล้านลิตรถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขอาจจะมากน้อยกว่านี้นะครับทุ่นลอยอยู่ตรงนี้แล้วก็ต่อท่อไปตรงนี้20 กิโลตรงนี้100 เมตรนะครับ